สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ โอ้ยางพ่ออาชิใหญ่มากนะคะทุกคน โตเร็วมากเลย อันนี้คือเขาปลูกแบบ ไม่ได้ ใส่มันสำปะหลังเนาะ คือปล่อยโล่งนะคะทุกคน <coughs> โอ้ย ตอนนี้พ่อแทนต้องพิจารณาก่อนแล้วนะคะทุกคน มาไถมันให้แอดบัตนะคะ แต่ก่อนจะไถเราก็ต้องพิจารณาดูก่อนนะ ว่า เราจะเอาด้านไหนไปถึงด้านไหนก่อน แต่แบบ ถ้าที่แคบๆแบบนี้จะไถยากหน่อยนะคะทุกคน ไม่เหมือนเป็นสวนกว้างนะ สวนกว้างนี่มันจะไถง่าย แต่ถ้าเป็นแคบๆอ่ะ เวลาจะกลับรถเลี้ยวรถนี่มันจะยากหน่อย แต่ดูแล้วโอ้โหหัวมันน่าจะใหญ่นะคะทุกคน ดูดินแตกเขืบ ดูนะคะ ดินแตกเขืบนะ อ่ะตอนนี้แรงเลงแล้วเลงอีกนะคะพ่อแทน ต้องเลงก่อนนะ จะเอายังไงดีวะซาน ก็จะเริ่มแต่ตรงไหนก่อน พอดีนะคะแอดบัตนะคะสั่งด่วนเลย ไถมันให้หน่อยนะคะ เอาแคมเลิกก้อนมานี้ ที่แคบๆจะไถยาก นี่คือ เอ่อ โซนหนึ่งจะเป็นนาของแอดบัตนะคะแต่โซนนี้คือเป็นพื้นที่สูงหน่อยแอดบัตก็เลยปลูกมันใส่นะคะ <coughs> อ่ะเดี๋ยวเรารอดู รอดูหัวมันแอดบัตนะจะใหญ่ขนาดไหน ส่วนของแม่พียังไม่ถอนนะคะเพราะว่า ต้องรอเก็บลำก่อนเก็บลำไว้ปลูกอีกที เพราะว่าถ้าเราขุดแต่หัวปีเนี่ยมันจะ ไม่มีลำไว้ปลูกเนาะปีนี้ยิ่งรู้สึกว่าจะแล้งนะคะจะแล้งยาวเลยว่าตั้งแต่หมดฝนแล้วยังยังไม่มีฝนตกเลย พ่อจะไปเอาเริ่มตรงไหนก่อน ต้องถอยหลังเลยบ่ แสดงว่าต้องได้ถอยหลังเก็บก่อนนะคะทุกคน ถอยหลังเกาะนะ โอ้ก็จะเสียเวลาอยู่เหมือนกันนะ ถอยหลังเกาะนี่ต้องถอยทีละร่องทีละร่องนะคะทุกคน ถ้าทั้งหมดยี่สิบร่องก็ถอยจนยี่สิบร่องนะ เดี๋ยวรอดูพ่อแถนจะ พิจารณายังไงก่อน ถอยไปเกาะก่อนแล้วค่อยค่อยหมุนหรือเปล่า อ่าสุดแล้วนะคะ แล้วร่องแรกๆเนี่ยเราต้องเก็บออกด้วยนะ ถ้าไม่เก็บออกนี่มัน เราจะได้เหยียบนะคะ เหยียบ หัวมัน อ่ะ ยังไง ต้องได้ไปเก็บแล้วบ่ ต้องเก็บออกก่อนนะ แต่หัวมันนี่ถือว่ายังอ่อนนะ เพราะว่าตรงนี้แอดบัตก็ ถือว่าปลูกเอ่อเขาเรียกอะไร ปลูกช้าหน่อยนะตรงนี้นะ นี่นะคะต้องถอยหลังนะเกาะ เกาะมาทีละแถวทีละแถวถ้าปกติพื้นที่กว้างเนี่ยเราจะวิ่งวนเลยนะคะทุกคน วิ่งเอ่อ ร่องนั้นเสร็จแล้วก็รอบเลยนะคะ วิ่งวนไปวนมาเลย แต่ถ้าจะเป็นสมัยก่อนโหต้องถอนทีละ ต้นทีละต้นนะคะ ต้องเอาไม้โยก มางัดขึ้นนะคะ งัดขึ้นงัดขึ้น แต่เดี๋ยวนี้มันก็ทันสมัยขึ้นเนาะก็ใช้รถก็ทุ่นแรงไปเยอะนะคะ ยิ่งแต่ก่อนเนี่ย ถ้าดินตรงไหนที่แข็งๆยังโหเสียเวลามาก ต้องถอนแล้วอะไรที่ หัวไหนที่มันหักแล้วก็ต้องเอาเสียมนะคะ มา เล็มหาอีก คือมาเสาะหาอีก นะคะ นี่เราต้องเก็บออกนะคะ กลัวรถไถเหยียบใช่ไหมพ่อ ไม่ต้องเอาขึ้นขนาดก็ได้มั้ง โอ้ อุ้ยโอ้ย หัวดกมากเลย อึ๊บ ดินแข็งป่ะ น่าใช้รถไถยังมาแข็งนะคะ แล้วถ้าใช้คนขุดมันจะขนาดไหน โอ้ หัวใหญ่อยู่ ขนาดโตยังไม่เต็มเดือจะเต็มนะนี่ โตยังไม่เต็มที่นะนี่ อันนี้นะคะ ถ้ามันถึงรอบปีนี้มันจะหัวใหญ่กว่านี้เนาะ พอแถมว่าโอ้ดินแข็งแข็งแข็ง โอ้โห หัวดกมากนะ ถ้ามันถึงรอบปีมันจะขนาดไหนทุกคน โอ้ยังมีหัวเน่าอยู่ หัวดกอยู่เนาะ อ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะคะ